สวัสดีครับอยู่ผมติ๊กสะเดิดนะครับลำเพลินโชว์ Official นะครับผมพี่น้องครับผมบรรยากาศเตล่าพี่น้องครับผม เตล่าจบลงแล้วพี่น้องครับผม นี่ทุกคนนะครับบรรยากาศหลังเตล่า นะครับผม พี่น้องเขาก็ทยอยครับเรียบร้อยแล้วนะครับผม บรรยากาศหลังเตล่าครับพี่น้องครับผมมึงครับบรรยากาศ พระเอกคำแคนนะครับผมสวัสดีครับ อ่ะ โอ้ลงตั้งแต่เพียงที่หาพุ่น โอเค FC แม่พระเอกคำแคนนะครับ คำแคนรัตภูมิ โอ้ยเอาไอ้ขึ้นน้ำเนี่ยเพียง ปีนมาเบิ่งหน้าหานพี่น้อง นะครับผมโอ้ยเฮ้ยตลกลงแม่ตลกอ่ะ ตลกลงตลกอ่ะ ครับบรรยากาศเตล่าพี่น้องครับผม ตลกพี่น้องตลกครับอีสวย
ตลกกันนะ
ต้องตลกครับ
สิไป
โอ้ยปอบมึงเอ้ยฝนที่ตก โอ้สวัสดีครับผมโอ้โห สวัสดีครับผม
จ้ะจ้ะ
ไอ้ไทยนะ
จ้ะจ้ะ
ไปแล้วครับพี่น้องครับ
และติดตู้ ฟังอยู่และติดตู้ไว้เจอคนไทยเถอะ
นี่นะครับผม เอ้า
และติดยังไงครับ
ง่วงมาได้นี่แปลนแล้วบัดนี้เมื่อกี้คนบักหลายหนึ่งพี่น้อง
เขาเบอร์ยังคิดว่าโอ้ยใช่เพื่อน
ครับผม ลงมาแล้วครับพี่น้องครับ มาตัวนี้บ่อยากนอนบ่ อ่ะพี่น้องครับผม อันนี้เป็นกล่องเสียบเป็นบ่นี่ มีไม่ดื้อนะอันนี้เต้าอะไรเต้าอะไร
หอมแบ่ง
เต้าห้องแบง ห้องแบง
ดอลล่าร์
ห้องเสียก่อน
ชื่อดอลล่าร์แต่เรียกมันว่าหอมแบ่ง
บักหอมแบง ไอ้ดอลลาร์
ลูกสาวค่ะ
ดอลลาร์ดอลลาร์ดอลลาร์เต้าดอลลาร์เต้าหอมแบง หอมแบง ครับผมเตล่าแล้วพี่น้องครับผม พอหลอดเบอร์โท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 
มื้อนี้ลูกสาวหลาเฮาเข้ามุ้งแล้วเปลี่ยนชุดแล้ว
ไอพ่อใหญ่หลอดเด้
ไอ้บ่ทันหรอก ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว
เดี๋ยวก็ออกมาเดี๋ยวก็ออกมา
ออกมา เก็บมาไล่แล้วติ
ครับผมขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับวันนี้นะครับ พ่อแม่ FC สุขุสุขคน นะครับขอบคุณหลายๆกันแล้วกันครับผมมือนี้นะครับเนาะกำลังแรงใจบ่สิเป็นทางออนไลน์ นะครับ บ่ว่าสิเป็นทางออนไลน์บ่ว่าสิเป็นทางหน้าเวที นะครับขอบคุณหลายๆกันแล้วกันครับผม พระเอกฟอร์ดเรานะครับ ทีมงานพระเอกนางเอกพี่น้อง ครับผม นี่พระเอกนั่นนันทพงศ์ นะครับพระเอกเก่า เก่า
กอย
สวัสดีครับ
นางเอกกอย
สวัสดีครับตลก
นี่แน่ตลกนะ
โอ้เบื่อตลกดิ กูเบื่อตลกครับตลกเนี่ยเที่ย สวัสดีบานเบิกบอย ครับผม
โอ้ยเป็นไข่ทั้งเศร้า
เป็นไข่ท่านในเศร้า
ท่านช่วงอยู่พี่น้องเอ้ย
แต่แค่มือปฐ
มื้อนี้ก็เลยบ่ม่วนน้ำเพิ่น
มกินตามันบ่มือนั่น ปฐมกินตาไข่เลย
ข่อยเป็นไข่ตั้งแต่มาอ่อนทั่วกรุงเทพจากฝนเพิ่น
โอ้ตะพูดนะตะพ่อไม่พูดนะ
ก็ไปตื
โอ
มอันห้น้าห้างปฐมอีกจนฮอดเดี๋ยวนี้แหละทั้งไอเว้าได้บ่พอ10คำเลย
ครับผม สักครู่หนึ่งนะครับ สักครู่หนึ่งครับสักครู่หนึ่ง นะครับ สวัสดีจ้าลูกมันหมานครับมันหมาน มันหมานนะลูกนะเฮงปังๆนะลูก โอ้คุณน่าตลกลงหันข่าวก็มูตลกเลยไหม มาแล้วพี่น้องโอ้โห
บ่กล้าบ่กล้าหนีปลา FC เลย
หนึ่งมาแรงนะห้องมืออื่น พรุ่งนี้ลุ้นนะครับลุ้นหนึ่งมาแรงพี่น้อง น้องมิวรัชดาพร
ไป
นะครับผมนางยักษ์เจ้าขา นะครับผม
ลองพูดตอนไหน
ลุ้นหนึ่งมาแรงพี่น้องครับ
มันคงเป็นกรรม ที่เคย
ซื้อยังซื้อยัง
ดอลลาร์หรือหอมแบ่ง
ดอลลาร์
ผีเสื้อสมุทรอ้อมแตกกะลายต้องตรอมใจตายภายเงือกอีหลี
ส่วนนางเงือกสิคอ น้องหมิวครับผมเอาพี่น้อง FC ติดตามน้องนะครับผม พรุ่งนี้ติดหนึ่งมาแรงแน่นอนคิดว่า ครับเมียกันได้
เมียใส่
ไปสุขุมวิทกัน
ว่าไปเก็บของซะอ้ายก่อน
ไปสุขุมวิทก่อน
อุ้ย เห็นบอกเกี่ยมห้ามห้อยอ้าย
ไปสุขุมวิท
ลืมก้าวหรอ
เก็บของซะอ้ายซะก่อน
โอเคไอ้จะไปสุขุมวิทอยู่
ไปยังอยู่เครื่องบิน
หาเมียแล้วกินหอดเขาแล้ว2 เดือนเราพอกัน
มาอยู่หมอลำ อย่าหาเอาลูกกับเมียเด้อ
โอ้ย เอาในกินหอดเขาไหม
ไปใส่มาใส่ยากหรอก
ไม่อยากหรอกเมียข่อย ก็คือบ้านเขาดิ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รอ
สวัสดีครับ
สัก5 ทีสวัสดีน้องฮักแพงด้วยนะครับ ไปได้ลูกมื้อนี่ เมื่อยปะเมื่อยปะ เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย
เหนื่อยก็มวนมวน
สู้ๆนะสู้ๆสู้ๆ
มวนมวนครับมวน
เออสู้ๆนะสู้ๆ
บรรยากาศเก็บ
ฮักแพงมาแล้วเดี๋ยวถ่ายคลิปกันถ่ายเก็บ1 2 3เดี๋ยว1 2 3เดี๋ยว1 2 3 1 2 3เดี๋ยว1 2 3ก่อน1 2 3สิไปใส่
เอามาแล้วไป
ครับมาอะไรจากแม่เอมมี่ครับ
ฮะ โอ้โอเคไปลูกไป โอเคครับพี่น้องครับ ไปลูกสาวสิ เอามาไล่ ให้คุณครูครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมเอาไป อยู่รถห้องเอาไปเดี๋ยวผมเอาไป
ใส่เกาะ
อยู่รถอยู่รถ
สายโซเฟียได้เก็บดีๆเนี่ย
ครับอยู่รถ ครับ นี่เซอร์ไพรส์เห็นไหม โอเค ครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้สากร พี่น้องเดินทางมื้ออื่น สิไปพอกันอยู่อัน ครับผม มื้ออื่นสิไปพอกันอยู่อันนี้เขาไปอยู่ไสกับมื้ออื่นเนี่ย มื้ออื่นเขาไปพอกันอยู่ไส
กลางวันไม่เคยนอน
เอาล่ะพอมื้ออื่นเขาไปพอกันอยู่ไสบางแค ครับ
เขาอุ้มพระหนูไปเนี่ย
บางบัวทอง ใกล้ๆกันนั่นแหละ
โอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้กะ ขอคำว่าสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
พ่อให้จองห้องบ่
บ๊ายบายสวัสดีครับ
เป็นบ้านปะค่ะ
สวัสดีครับ
บ้านญาติ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับลูกบ๊ายบาย